ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เพราะมันไม่ใช่ผู้เสียหายครับเพราะมันต้องพิสูจน์ก่อนครับว่าเสียหายจริงหรือเปล่าแต่ละคนใช้สิทธิ์ของตัวเองในการกล่าวหา ว่าตัวเองเสียหาย ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการกล่าวหาก่อนกล่าวหาก่อนแต่อาจจะไม่ได้ผิดก็ได้ อาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายก็ได้แต่ใช้สิทธิ์ของตัวเองด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเสียหายแต่พอมิพอมาพิสูจน์จริงๆตัวเองอาจจะไม่เสียหายก็ได้ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยไอ้ เก้าพัน กว่าคนที่คือผู้เสียหายทั้งหมด นะ แต่เพียงแค่วันนี้คุณคิดว่าตัวคุณเสียหายคุณก็ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้ แต่ไม่ใช่ผู้เสียหายจริงทั้งหมดต้องพิสูจน์กันก่อน ผู้เสียหายตอนนี้เริ่ม เริ่มพวกเราที่ขายของได้ค่ะเศรษฐกิจยิ่งแย่ถ้าเสียหายได้เงินใครจะไม่อยากเป็นนะครับเศรษฐกิจยิ่งแย่อยู่ถ้าเป็นผู้เสียหายแล้วได้เงินใครจะไม่อยากเป็นเขาเกรงว่าจะถูกจับเลยเฮโรกันไปแจ้งฟาร์มค่ะแบบไหนครับผู้เสียหาย แบบไหนครับผู้เสียหายก็ต้องอ่าผมต้องถามคุณนิฟาครับว่าคุณคิดว่าผู้เสียหายเป็นแบบไหนนะครับ อ่าคุณคิดว่าผู้เสียหายเป็นอ่าเป็นแบบไหนครับขายของไม่ได้เท่ากับผู้เสียหายนะครับหรือว่ายังไง ทุกคนน่าจะเสียหายเสียหายแบบไหนครับช่วยอธิบายผมฟังหน่อยครับ เขาเสียหายแบบไหนครับ คือซื้อของ อ่าจ่ายเงินซื้อของได้ของแล้วเอาของไปขายไม่ได้เป็นเป็นผู้เสียหายนะครับอย่างนั้นนะ นะครับคนตั้งใจทำงานโดนกระทำ นะครับแจ้งฟาร์มไม่มีหลักฐาน กลัวเลยไปแจ้งฟาร์มอ่านะถ้าบอกว่า ทั้งหมดคือผู้เสียหาย ช่วยตอบผมนี่ครับว่าเสียหายยังไงครับ เอออยากอยากรู้อะช่วยอธิบายหน่อยว่าเขาเสียหายยังไง จ่ายเงินได้สินค้าเอาของไปขายไม่ได้เท่ากับผู้เสียหายอย่างนั้นเหรอครับ เท่ากับผู้เสียหายแล้วครับ ผู้เสียหายคือตอนนี้ขายของได้แต่โดนผลกระทบขายของไม่ได้ครับอันเนี้ยนะผู้ได้รับผลกระทบและเป็นผู้เสียหายจริงของจริงครับใช่ต้องบอก ใช่พี่พศ ถูกต้องอ่า ถ้าคุณบอกว่าเป็นผู้เสียหายคุณช่วยอธิบายดีกว่าว่าเสียหายยังไงเพราะผมฟังแต่ละคน นะที่มาขอคำแนะนำจากผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจ่ายเงินได้สินค้าปกติบางคนยังได้สินค้าไม่ครบแต่ถามว่าไม่ใช่ว่าจะเบิกไม่ได้ก็สามารถที่จะเบิกไม่ได้เบิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่คุณยังไม่ได้กดเบิกไปเท่านั้นเอง นะคุณยังไม่ได้กดเบิกมันก็เบิกไม่ได้ก็เบิกมาแค่ส่วนหนึ่งนะบางคนเนี่ยลงไปแต่เอาของมาแค่ลังเดียวที่เหลือฝากเอาไว้ก่อนยังไม่ได้กดเบิก อ่านะครับแล้วขายของไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าไปยิงแอด แล้วไม่มีคน เข้ามาไม่ได้เคสไม่ได้อะไร คำถามคือแล้วมาเสียแล้วแล้วเสียหายตรงไหนอะ นะพวกเราขายของได้อยู่ดีๆพอมีข่าว นะโค้ชยุพินสอนออนไลน์นะครับอันนี้คือคิดเหมือนกันครับสื่อก็มีส่วนและคนกลุ่มพวกนี้รวมตัวกันโจมตีข้อมูลมั่วไปหมดนี่แหละครับ ก็มีเพราะไอ้สื่อและก็มีกลุ่มเหล่านี้แหละครับ พวกเราถึงต้องออกมา แล้วก็ต้องช่วยกันนะครับในเมื่อพวกเราไม่พวกเราไม่ใช่สื่อเราแค่คือประชาชนที่มีช่องทางการสื่อสารในโลกออนไลน์เราก็ต้องออกมาตอบโต้คนเหล่านี้ว่าไอ้คนเหล่านี้ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ ทำให้หลายๆคนได้รับผลกระทบคนที่เขาขายสินค้าอะไร แล้วไอ้สื่อพวกนี้มารับผิดชอบอะไรไอ้พวกนักร้องอ่าไอ้พวกทนายหิวแสงไอ้นักร้องหิวแสงไอ้พวกเนี้ย นะมันรับผิดชอบอย่างไร มันคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้มันคือต้นเหตุที่ทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตมันคือต้นเหตุที่ทำให้เรื่องนี้บานปลายไปจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆหรือเปล่ามันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับถ้ามีผู้เสียหายก็ไปแจ้งมาแล้วก็สามารถที่จะคุยเจรจาอ่าตรงไหนเสียหายจริงก็จ่ายไปแต่วันนี้มึงมามึงมาประโคมข่าวมึงมาออกสื่อมึงมาพูด บริษัทดิไอคอนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอยูอย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญที่มึงพูดไม่ใช่ข้อมูลจริงเลยเพราะมึงไม่ได้รู้จริง แรกๆมึงมากล่าวหาอย่างเดียวว่าบริษัทดิไอคอนนะครับขอการตลาดแบบตรงแต่ทำขายตรงมึงก็พูดว่าเขาทำขายตรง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  คุณไม่เสียสองสองแสนห้าไม่รู้หรอก <laughs> แล้วคุณเสียสองแสนห้าแล้วทำไมคุณถึงไปเสียล่ะครับ เออ ทำไมคุณไปเสียล่ะครับ ทำไมคนคนเสียสองสองแสนห้านี่ต้องเป็นผู้ผู้ที่น่าสงสารเท่านั้นเหรอครับ ต้องเป็นผู้เสียหายนะครับ ต้องเป็นคนถูกอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเสียสองแสนห้าแล้วนี่คือกูเป็นคนถูกใช่ไหมบริษัทมึงต้องผิดใช่ไหม อย่างนั้นเหรอครับตัดสินกันแบบนี้เหรอครับ ตัดสินกันแบบนี้เหรอครับเสียสองแสนห้าแล้ว มึงห้ามไปว่าเขามึงห้ามไปพูดเขามึงห้ามไปไอ้นี่ บริษัทผิดเพราะเขาเสียสองแสนห้าแล้วเขาจ่ายสองแสนห้าบริษัทต้องผิดเหรอ อย่างนั้นเหรอครับ ใครชวนคุณเสียสองแสนห้าอยากรู้ แยกให้ออกครับ แยกให้ออกอย่าบอกว่าเฮ้ยเขาเสียสองแสนห้าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เสียสองแสนห้าคุณไม่รู้สึกหรอก นะ ถ้าถ้าผมจะพูดแบบเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่อีก ก็ไม่อยากจะพูด เพราะสำหรับผม ถ้าผมจะจ่ายเงินสองแสนห้า ผมก็จะดูว่าไอ้สิ่งที่ผมได้รับกลับมาน่ะคุ้มกับสองแสนห้าหรือเปล่า คุ้มหรือเปล่าที่ผมจะจ่าย แต่ถ้าไม่คุ้ม ผมจะจ่ายทำไมผมไม่โง่นี่ ผมไม่ได้จ่ายเงินสองแสนห้าเพื่อซื้อความฝัน ผมไม่ได้จ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น เพื่อซื้อจินตนาการ ถ้าผมจะจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น ผมต้องรู้ว่าไอ้เงินที่ สองแสนห้าหมื่น ที่ผมจะจ่ายอ่ะ ผมจะได้อะไรกลับมาเช่นผมจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น แล้วผมอยากได้กาแฟผมได้กาแฟมาผมจบครับผมจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น ผมอยากได้คอลลาเจนมาผมได้คอลลาเจนแล้วจบครับผมจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น ผมอยากได้รถมือสองผมได้รถมือสองแล้วจบครับผมจ่ายเงินแสนสองแสนห้าหมื่นแล้วผมอยากจะกินอ่า ผมอยากจะไปเป็นซื้อแฟรนไชส์ มาชงกาแฟกินเองที่บ้านเอาแบรนด์นี้ถูกใจรสชาติมาดี ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจ่าย สองแสนห้าหมื่น เราต้องคิดก่อนครับ ว่าเราจ่าย สองแสนห้าหมื่น เราต้องการอะไร ไม่ใช่วันนี้จ่าย สองแสนห้าหมื่น แล้วต้องการความฝันคุณก็ได้ความฝันก็โอเคแล้ว คุณจ่าย สองแสนห้าหมื่น เพราะคุณคุณอยากได้จินตนาการคุณก็ได้จินตนาการก็โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เสีย สองแสนห้าหมื่น ไม่รู้สึกหรอก ผมบอกเลยครับในชีวิตผม ลงทุน มากกว่า สองแสนห้าหมื่น อีก ในหลายๆอย่าง เคยล้มเหลวในธุรกิจ จ่ายไปเป็นหลักล้านก็เคยมาแล้ว แต่ผมรู้ไง ว่าไอ้เงินที่ผมจ่ายไปน่ะผมจ่ายไปทำอะไร จ่ายไปเพื่ออะไรจุดประสงค์เพื่ออะไร ผมไม่ได้จ่ายเพื่อซื้อความฝัน แล้วก็นั่งฝันรวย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 ไม่ใช่ อะ ไม่ใช่